ถักทอใยสายวิไลด้วยใจมั่น เพียงลมผันก็พลันขาดอนาถหนอ ชีวิตคนเฉกเช่นกัน อย่ารั้นรอ ล้มแล้วก่อสานต่อใหม่ด้วยใจตื่น สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้มาพบกับธรรมะเรื่องใยแมงมุมสีทองกับหยาดน้ำค้างแห่งความจริง คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการถึงในช่วงปลายฝนต้นหนาวดูนะครับ ณ วัดป่าอันแสนเงียบสงบที่ห่างไกลจากความวุ่นวาย หมอกสีขาวจางๆ ลอยอ้อยอิง โอบกอดปกคลุมยอดไม้ใหญ่ เสียงนกป่าร้องทักทายกัน แว่วมาตามสายลม ให้ความรู้สึกสดชื่น ตื่นรู้ ภาพที่เห็นเจนตา คือหลวงปู่จันทร์ พระเถระผู้เฒ่า ที่มีใบหน้าเปี่ยมด้วยรอยยิ้มแห่งความเมตตา ท่านกำลังกวาดลานวัดด้วยท่วงท่าที่สงบงาม ช้าๆ แต่มั่นคง ทุกการขยับไม้กวาดของหลวงปู่ไม่ใช่การทำความสะอาด แต่มันคือการเจริญสติในทุกขณะจิต แต่ทว่าที่ม่านนั่งหินอ่อน ใต้ต้นพิกุลอันร่มรื่น กลับมีชายหนุ่มวัยกลางคน ชื่อธีระ นั่งกุมขมับ ใบหน้าหมองคล้ำด้วยความทุกข์ ธุรกิจที่เขาสร้างมากับมือกำลังเจอปัญหาใหญ่ เหมือนโลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงมาตรงหน้า เขาหนีความร้อนรุ่มในใจมาพึ่งพาความเย็นฉ่ำของวัดป่าแห่งนี้ครับ ขณะที่เขานั่งเหม่อลอย สายตาก็พลันไปสะดุดกับสิ่งหนึ่งบนกิ่งไม้ มันคือใยแมงมุมขนาดใหญ่ที่ถูกถักทอไว้อย่างประณีตบรรจง เมื่อแสงแดดอ่อนๆยามเช้าสาดส่องลงมา เส้นใยเหล่านั้นสะท้อนแสงเป็นประกายระยิบระยับ ราวกับเส้นทองคำที่ขึงอยู่กลางอากาศ ตรงกลางนั้นมีแมงมุมตัวน้อยเกาะนิ่งอย่างสง่างาม คุณธีระมองภาพนั้นด้วยความชื่นชม ในใจเขาคิดว่า ช่างเป็นผลงานที่สมบูรณ์แบบเหลือเกิน ดูแข็งแรง มั่นคง สวยงาม เหมือนชีวิตที่เราพยายามสร้างมาตลอด แต่แล้วความไม่แน่นอนก็ทำงานทันทีครับ เพียงชั่วพริบตาเดียว ลมกระโชกแรงพัดวูบเข้ามา พาเอาใบไม้แห้งใบใหญ่ร่วงหล่นลงมาจากยอดไม้ปะทะเข้ากับใยแมงมุมสีทองนั้นอย่างจัง ภาพความงดงามที่เห็นเมื่อครู่ขาดสะบั้นลงในวินาทีเดียว เส้นใยที่เคยตึงสวยยุบตัวลง พันกันยุ่งเหยิง เจ้าแมงมุมตัวน้อยร่วงหล่นสู่พื้น แล้วรีบวิ่งหนีหายเข้าก่อหญ้าไป ธีระถอนหายใจเฮือกใหญ่ ความหดหู่เข้าเกาะกุมหัวใจทันที เขารำพึงออกมาเบาๆว่า ทำไมหนอ สิ่งสวยงามถึงพังทลายง่ายดายเช่นนี้ มันไม่ต่างอะไรกับชีวิตของผมเลย ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ดังขึ้นด้านหลัง หลวงปู่จันทร์ยืนสงบพร้อมรอยยิ้มบางๆ ท่านถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่า โยมธีระ เห็นอะไรหรือจึงได้ถอนหายใจทิ้งไปเปล่าๆ ธีระรีบกราบหลวงปู่แล้วชี้ไปที่ซากใยแมงมุม พร้อมระบายความอัดอั้นตันใจ ผมเห็นความพังทลายครับหลวงปู่ ใยแมงมุมที่สวยงามสร้างมาอย่างยากลำบาก กลับถูกทำลายลงในพริบตาเดียว มันช่างไร้ค่าและน่าเสียดายเหลือเกินครับ หลวงปู่จันทร์หัวเราะในลำคอเบาๆ ก่อนจะชี้ชวนให้ดูที่พื้นดิน แล้วพูดช้าๆว่า โยม ลองมองดูให้ดีสิ เจ้าแมงมุมตัวนั้น มันนั่งร้องไห้ฟูมฟายไหม หรือมันยืนด่าทอ โกรธแค้นใบไม้ที่ตกลงมาหรือเปล่า ธีระส่ายหน้า ไม่ครับ มันแค่วิ่งหนีไป หลวงปู่จันทร์จึงกล่าวต่อด้วยเมตตาธรรมว่า ถูกต้องแล้ว เจ้าแมงมุมมันเข้าใจธรรมชาติดีกว่ามนุษย์เสียอีก มันรู้ว่าใยที่มันสร้างนั้นมีหน้าที่เพียงดักจับอาหาร เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ได้สักพัก สุดท้ายก็ต้องขาดวิ่นไป เป็นธรรมดา จะด้วยลม ด้วยฝน หรือด้วยใบไม้ มันก็ต้องดับไปในที่สุด เจ้าแมงมุมไม่ได้มัวเสียใจ พรุ่งนี้เช้ามันก็จะเริ่มถักทอใยใหม่ ทำหน้าที่ของมันต่อไปด้วยความเพียร โยมธีระ สิ่งที่โยมเห็นว่าเป็นความพังทลาย แท้จริงแล้วมันคือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันกำลังสอนสัจธรรมความจริงของโลกใบนี้ คุณผู้ฟังครับ เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ธีระก็นิ่งเงียบไป น้ำตาแห่งความปิติไหลรินออกมาโดยไม่รู้ตัว ความหนักอึ้งในอกคลายตัวลงอย่างน่าประหลาด เขามองเห็นความจริงแล้วว่า ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป แม้กระทั่งความทุกข์ที่เขากำลังแบกไว้นี้ ในที่สุดมันก็จะผ่านพ้นไปเช่นกัน ก่อนจากกันในวันนั้น หลวงปู่จันทร์ได้ฝากข้อคิดทิ้งท้ายว่า ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน เกิดขึ้นในเบื้องต้น ตั้งอยู่ในท่ามกลาง และดับไปในที่สุด ผู้มีปัญญาย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลง แต่จะทำหน้าที่ในปัจจุบันให้ดีที่สุดด้วยใจที่ปล่อยวาง ขอให้วันนี้เป็นวันที่หัวใจของคุณผู้ฟัง เบาและวางลงได้เหมือนกับเจ้าแมงมุมตัวนั้นนะครับ เจริญพรครับ